ความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับกรณีนะคะที่ตำรวจในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะมีข่าวว่าเรียกรับเงินนะคะกับทางด้านของผู้ต้องหาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ออกมาระบุนะคะว่าพร้อมจะดำเนินคดีตำรวจที่มีการเรียกรับเงินดังกล่าวแลกกับการไม่ถูกจับกุมโดยระบุค่ะว่าถ้าผิดจริงจะมีการสั่งฟันทางด้านคดีอาญาและก็ทางวินัยด้วย ซึ่งจากกรณีที่มีการโพสต์ภาพและก็ข้อความผ่านสื่อโซเชียลระบุนะคะว่าถูกตำรวจหาดใหญ่นายหนึ่งเรียกเงินจากกลุ่มวัยรุ่นสามคนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทแลกกับการไม่จับกุมดำเนินคดีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาหลังจากถูกตำรวจจับกุมบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนสามตัวพร้อมด้วยน้ำยาบุหรี่สามขวดขณะเดินทางจากจังหวัดพัทลุงมาเที่ยวที่อำเภอหาดใหญ่แต่ถูกตำรวจที่ตั้งด่านตรวจอยู่หน้าปั๊มปตทคลองแหในอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ จับได้นะคะแล้วก็พาไปเรียกเงินภายในป้อมตำรวจจาก สามหมื่น ก่อนจะลดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสุดท้ายต่อรองกันเหลือ หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดที่โรงพักหาดใหญ่นะคะทางด้านพันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัตน์ผู้กำกับโรงพักหาดใหญ่เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากมีการสอบสวนข้อเท็จจริงโดยระบุค่ะว่าล่าสุดได้มีการประชุมแล้วก็รายงานให้กับผู้บังคับบัญชารับทราบแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้รักษากฎหมายแต่กลับใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์โดยสุทุจริตเพื่อแลกกับการไม่ถูกจับกุมดำเนินคดี สำหรับการดำเนินการเรื่องนี้ได้มีการประสานให้ผู้เสียหายนะคะมายืนยันข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและชี้ตัวยืนยันว่ามีตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินกี่คนและมีอสร่วมด้วยหรือไม่และจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ซึ่งถ้าผลการสอบสวนออกมาว่าผิดจริงก็จะถูกดำเนินคดีในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งสี่เก้าตามประมวลกฎหมายอาญาเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการโดยจะมีการส่งเรื่องไปยังปปช.เป็นความผิดของข้าราชการรวมถึงจะดำเนินการทางวินัยควบคู่กันไปด้วย และสำหรับในวันเกิดเหตุนั้นนะคะเพราะว่ามีตำรวจที่เข้าเวรประจำจุดตรวจจำนวนสามนายและอสอีก สี่ถึงห้า นายซึ่งก็จะให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวยืนยันอีกทีว่าเป็นใครนะคะที่เป็นผู้เรียกรับเงินหลังจากนั้นก็จะว่ากันไปตามกระบวนการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาเบื้องต้นนะคะท่านบอกว่าได้มีการสั่งการให้ผู้ที่ถูกระบุว่าเป็นผู้รับเงินนะคะยุติการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านผู้กำกับโรงพักหาดใหญ่ไปฟังกันค่ะ
ข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ทางสถานีตำรวจ ภูธรหาดใหญ่นะครับ ก็ได้ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็รายงานเรื่องนี้ให้ทางผู้บังคับบัญชา สิ่งที่ควรทำก็คือเมื่อ พบการกระทำความผิดนะครับ ก็จะต้องจับกุมส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี อันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนปกติ แต่หากว่าพบการกระทำความผิดแล้ว กลับทำหน้าที่ทุจริตซะเองนะครับ เห็นแก่ผลประโยชน์ และก็ ไม่ดำเนินคดี อย่างนี้ก็ถือว่า ใช้ไม่ได้ แล้วก็มันก็มีโทษ โทษทางกฎหมายที่หนักอยู่แล้ว ซึ่งเจ้าที่ตำรวจทุกนายก็รู้ดีอยู่แล้วเรื่องนี้นะฮะ ดังนั้นใครที่กระทำความผิดนอกลู่นอกทางลักษณะนี้ มันก็คือการกระทำ ทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่เป็นการทำนอกรีตอยู่แล้ว คือ ในส่วนของการปกครองบังคับบัญชาเนี่ยผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ในวงรอบในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์เนี่ย ก็มีการประชุม มีการกำ
ขณะที่ทางด้านของวัยรุ่นทั้งสามคนนะคะที่ถูกตำรวจนะคะเรียกรับเงินเมื่อวานนี้เดินทางพร้อมกับครอบครัวมาที่สถานีตำรวจโรงพักหาดใหญ่ระบุค่ะว่าจะดำเนินคดีนะคะกับตำรวจท่านนี้ให้ถึงที่สุดและจะไม่มีการยอมความเด็ดขาด โดยในส่วนของผู้เสียหายซึ่งเป็นวัยรุ่นนะคะอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี สาม คนเมื่อวานนี้เดินทางมาจากจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยผู้ปกครองค่ะมาที่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่แล้วก็เข้าพบกับท่านผู้กำกับโรงพักหาดใหญ่เพื่อแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีกับตำรวจที่มีการเรียกรับเงินแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี เบื้องต้นตำรวจได้นำทั้งสามคนไปสอบสวนในรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดและก็ให้มีการชี้ตัวยืนยันตำรวจที่เรียกรับเงินว่ามีกี่คนและก็ใครบ้าง ซึ่งทางด้านของตำรวจนะคะได้มีการพูดคุยสอบถามเรื่องนี้กับน้อง ขณะที่ทางด้านของผู้เสียหายทั้งสามคนบอกค่ะว่าได้มีการเข้าแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนโรงพักหาดใหญ่แล้วก็ให้ทำการสอบปากคำทั้งสามคนนานกว่าสี่ชั่วโมงซึ่งผู้เสียหายทั้งสามคนยืนยันเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะว่าเป็นเรื่องจริงและได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับทางพนักงานสอบสวนทราบพร้อมทั้งยังได้มอบหลักฐานเป็นคลิปเสียงในวันเกิดเหตุรวมทั้งชี้รูปถ่ายยืนยันบุคคลที่เป็นคนเรียกรับเงินด้วยซึ่งทั้งสามคนยืนยันตรงเหมือนกัน โดยน้องทั้งสามคนนะคะบอกว่าจะดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดกับตำรวจที่มีการเรียกรับเงินและจะไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้นและก็ยังบอกด้วยว่าวันนี้ได้พบกับทางท่านผู้กำกับโรงพักหาดใหญ่ก็รู้สึกมีความสบายใจมากขึ้นและเชื่อมั่นว่าทางผู้บังคับบัญชาจะให้ความเป็นธรรมและเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ ส่วนทางคดีนั้นนะคะท่านผู้กำกับเองก็รับปากค่ะว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยและให้เจ้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องในคืนนั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเพื่อความโปร่งใสซึ่งตอนนี้ทราบแล้วนะคะว่ามีทั้งตำรวจและก็อาสาสมัครที่ร่วมกระทำความผิดซึ่งจะมีการเรียกตัวมาสอบสวนในรายละเอียดและจะดำเนินการตามกฎหมายนะคะโดยไม่มีการละเว้นอย่างที่บอกค่ะว่าจะมีความผิดนะคะทั้งเรื่องของวินัยและก็เรื่องของคดีด้วยค่ะ